เข้าใจตรงนี้ด้วยว่า ประเด็นนี้ ไม่ยุ่ง รถไม่ยุ่ง เขามีประเด็นกันเดี๋ยวเขาก็เคลียร์กันเคลียร์ไม่ได้เขาก็ต่อกัน แค่นั้นชัดเจนพอเนาะ นะคะ ประเด็นนี้รถไม่ยุ่ง แต่ถามว่า จุดยืนของพี่อยู่ตรงไหนพี่บอกแล้ว พี่อยู่คนเดียวของพี่ตรงนี้ พี่อยู่ตรงนี้อยู่กับเพื่อนอยู่กับยิวอยู่กับเอ อยู่กับพี่ปีอยู่กับพี่บี พี่ทำช่องของพี่ เอกเทศ ในมุมมองความรู้สึกของพี่พี่วิเคราะห์พี่พูดไปตามความรู้สึก เอาง่ายๆตรงไหน ด่าอียาน พี่ก็จะไปตรงนั้นพี่มิฟูสวัสดีค่ะ นะคะตรงไหนด่าอียานพี่จะไปตรงนั้น จุดยืนของพี่คือไม่เอาอียาน ขอบคุณค่ะน้องเมียจุดยืนของพี่คือไม่เอาอียาน ส่วนประเด็น พี่ไม่ยุ่ง ฟาดฟันกับอียาน ไอ้น้าด่าอียานรถก็เชียร์ใครด่าอียานรถก็เชียร์ ส่วนประเด็นดราม่าเราต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวไหม รถนึงบอกว่าและไม่ต้องกลัวจะไปแต่ถ้ารถขึ้นไลฟ์ใครถามรถก็จะบอกว่ารถไม่ยุ่งมันเป็นประเด็นของเขา แต่รถบอกแล้วว่าประเด็น ใครด่าอียานรถไปตรงนั้น รถยังพูดเลยว่า ถ้ารถเชียร์ประหยัดกับมาดามลาเต้ ที่เขาฟาดอียาน แต่ว่ารถจะไปเจอตอนไลฟ์สดสักทีรถจะไปแค่นั้นรถชัดเจน ถ้าเกิดเขามีประเด็น